คุณเคยได้ยินแล้วใช่หรือเปล่าครับ ว่าถ้าตัวเราอยากจะประสบความสำเร็จ ตัวเราจะต้องมีความเชื่อก่อน แต่นั่นแหละครับ มันก็เป็นปัญหาของใครหลายๆคน ที่ตัวเราอยากจะประสบความสำเร็จ แต่ตัวเราเองไม่เคยเชื่อเลยครับว่าตัวเราจะสามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะอะไรครับ ตัวเราถึงไม่มีความเชื่อแบบนั้น มันเป็นเพียงเพราะว่าสมองของเราครับ ชอบจดจำประสบการณ์ที่เป็นเรื่องราวที่ไม่ดีในอดีต ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์อันเลวร้ายหรือประสบการณ์ต่างๆ ที่เข้ามาในอดีตของคุณครับ แต่พอคุณมีโอกาสเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง คุณก็มักจะคิดว่าสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณในตอนนี้ มักจะเป็นเหมือนในอดีตของคุณ อย่างตัวของผมเองครับ เมื่อก่อนผมมีประสบการณ์กับการขายของ ผมรู้สึกว่าตัวเราขายของไม่เก่ง และตัวเราก็ไม่สามารถที่จะขายของได้ พอมีโอกาสเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับ ที่ผมจะต้องไปขายของหรืออะไรก็ตาม ผมก็มักจะคิดว่าตัวของผมเองนั่นแหละ เป็นคนขายของไม่เก่ง และนี่มันอาจจะเป็นเรื่องราวก็ได้ครับ ที่ทำให้ชีวิตของคุณไม่มีความรักที่ดีขึ้น ไม่มีความสัมพันธ์ในแบบที่คุณต้องการ นี่มันคือกลไกการทำงานของสมองครับ ถ้าเราไม่คิดเรื่องราวที่เราต้องการจริงๆ สมองของตัวเราจะย้อนกลับไปคิดเรื่องราวในอดีต เพราะฉะนั้นครับ การที่ตัวเราหลอกสมองได้ ชีวิตของตัวเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นเดียวกัน เพราะหลายๆครั้งครับ สมองมักจะหลอกเราว่าเราเป็นคนไม่เก่งแบบนู้นแบบนี้ แต่เปล่าเลยครับ มันเป็นเพียงแค่เรื่องราวในอดีตของคุณที่กลับมาหลอกหลอนคุณเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าตัวเราอยากจะหลอกสมองได้ คุณจะต้องตั้งสติกับตัวของคุณเองก่อนครับ และลองตั้งคำถามกับตัวของคุณเองเล่นๆครับ ว่านั่นมันคือประสบการณ์ในอดีตของตัวคุณ หรือตัวคุณอยากเป็นแบบไหนในอนาคต ถ้าตัวคุณอยากจะประสบความสำเร็จเป็นนักขายที่มียอดขายอันดับหนึ่ง อยากจะประสบความสำเร็จในอาชีพของคุณเป็นเบอร์ต้นๆ คุณต้องวาดภาพตัวคุณในอุดมคติขึ้นมาก่อนครับ เสร็จแล้วคุณจะต้องทำอย่างไรบ้างล่ะ การที่ตัวเราจะหลอกสมองได้ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ วาดตัวเองขึ้นมาใหม่ และทำให้ชีวิตของตัวเราสอดคล้องกับตัวเองในอุดมคติ การที่ตัวเราจะประสบความสำเร็จ หรือการที่ตัวเราจะล้มเหลว ก็ขึ้นอยู่กับกิจวัตรประจำวันที่ตัวเราทำด้วยเช่นเดียวกัน ทำไมเราถึงไม่มีความเชื่อครับ ก็เพราะว่ากิจวัตรประจำวันของเรา มันไม่สนับสนุน หรือมันไม่สอดคล้องกับความฝันที่เราต้องการ เช่นวันนี้ผมตั้งใจมากเลยครับ ผมอยากจะลดไขมัน และมีระดับ body fat สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่กิจวัตรประจำวันของผมก็คือ ผมชอบกินของทอดครับ ผมชอบกินของหวาน ผมชอบกินจุกกินจิก และที่สำคัญครับ ผมโคตรขี้เกียจออกกำลังกายเลย คุณเห็นไหมครับ กิจวัตรประจำวันแบบนี้ มันก็ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายของตัวเรา นั่นมันส่งผลทำให้ว่า ทำไมตัวเราถึงไม่มีความเชื่อว่าตัวเราสามารถทำได้ และสิ่งนี้เองครับ พอตัวเราสะสมความเชื่อแบบนี้ไปอีก ห้า ปีหรือ สิบ ปีข้างหน้า คุณลองคิดดูสิครับว่าผมจะมีสุขภาพแบบไหน ผมจะมีรูปร่างแบบไหน และที่สำคัญครับ ผมจะมีความเชื่อว่าอย่างไร ผมเชื่อไปแล้วครับว่า ผมไม่สามารถที่จะลดไขมันได้ หลายๆ ครั้งครับที่ตัวเราไม่ประสบความสำเร็จและตัวเราล้มเหลว เป็นเพราะว่าไม่ใช่เราไม่เก่งครับ ตัวเราเป็นคนเก่งเลยครับ แต่เพียงเพราะว่ากิจวัตรประจำวัน ระดับความเชื่อมั่น และการลงมือทำซ้ำๆของเรา มันยังไม่มากพอครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ คุณต้องสร้างกิจวัตรประจำวันของคุณขึ้นมาใหม่ วันนี้คุณวาดภาพตัวคุณในอุดมคติเสร็จเรียบร้อย คุณลองสร้างกิจวัตรประจำวันเล็กๆขึ้นมาดูสิครับว่ากิจวัตรประจำวันไหนบ้าง ที่จะทำให้ตัวคุณเข้าใกล้เป้าหมาย หรือคนในอุดมคติของคุณ ถ้าวันนี้คุณเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่ตั้งใจจะลดไขมันเหมือนผม คุณต้องสร้างกิจวัตรประจำวันของคุณขึ้นมาใหม่ เช่นคุณจะออกกำลังกายสัก สิบถึงสิบห้า นาที แล้วคุณจะงดของทอด และลดของหวาน ซึ่งในตอนแรกครับ การที่คุณลงมือทำแบบนี้ มันมักจะมีเสียงในหัวอยู่ตลอด ว่าตัวเราจะทำไปทำไม ระดับความเชื่อมั่นของตัวเรา มันอาจจะยังไม่มากพอกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ เพราะฉะนั้นครับ วิธีแก้ก็คือ การที่คุณทำมันซ้ำๆ ไม่ว่าวันนี้คุณจะลดไขมันจะออกกำลังกาย ในช่วงแรกเราอาจจะยังมีความเชื่อมั่นไม่มากพอครับ ในการทำโปรเจกต์ของคุณ เพราะฉะนั้นครับ การที่เราลงมือทำอะไรซ้ำๆ สมองมันจะเชื่อครับ ว่าตัวเราทำมันได้เก่ง สมองมันไม่รู้ครับว่าอันไหนเป็นเรื่องจริง หรืออันไหนเป็นเรื่องเท็จที่เรากำลังสร้างมันขึ้นมา เพราะฉะนั้นครับ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ หรืออยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณ คุณต้องหลอกสมองของคุณครับ ด้วยการสร้างกิจวัตรประจำวันของคุณขึ้นมาใหม่ ให้สอดคล้องกับตัวตนในอนาคตของคุณ และระดับความเชื่อมั่นของเรา ก็เกิดจากการที่ตัวเราทำสิ่งนั้นซ้ำๆ จนคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ สำหรับใครที่ตื่นรู้มากขึ้น พิมพ์คำว่าตื่นรู้มากขึ้นมาให้ผมหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก ผมจ่าเนส สวัสดีครับ